สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ หมดเวลาชนชั้นนำ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไทย ปรับตัวอย่างไรก็ไม่ทันแล้ว ปิยบุตร แสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า กล่าวว่าถ้าเปรียบกับการเลือกตั้งตอนปี 2562 ที่มีแคมป์การต่อสู้ทางการเมือง ระหว่างฝ่ายที่เอาการสืบทอดอำนาจ กับฝ่ายที่ไม่เอาการสืบทอดอำนาจของคุณประยุทธ์ จันทร์โอชา ผมมีความเห็นว่าการเลือกตั้งในปี 2565 หรือ 2566 ที่จะเกิดขึ้นรอบใหม่นี้มันจะเปลี่ยนไปจากเดิม มันไม่ได้เป็นการสู้ระหว่างการเอาหรือไม่เอาคุณประยุทธ์แล้ว แต่เป็นการต่อสู้ในเชิง คุณต้องการเปลี่ยนแปลงสังคม การเมืองเศรษฐกิจในแบบทะลุทะลวงเชิงโครงสร้าง หรือต้องการเพียงแค่เลือกคนเข้าไปปะผุบริหารจัดการตามช่วงเวลา คำว่าฝ่ายประชาธิปไตยที่เคยใช้กันมาจะมีการเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่การสนับสนุนพรรคการเมืองหรือรัฐบาลที่เคยถูกยึดอำนาจเท่านั้น แต่ความหมายจะขยายกว้างกว่าเดิม คนอาจสนใจว่าพรรคไหนสนับสนุนเรื่องการปฏิรูปสถาบัน กองทัพ ศาล หรือไม่ รวมถึงให้ความสำคัญกับการกระจายอำนาจอย่างเต็มที่หรือไม่ ทลายทุนผูกขาดด้วยไหม การจัดสรรทรัพยากรในประเทศ ลดความเหลื่อมล้ำและสวัสดิการเป็นอย่างไร ถือเป็นโครงสร้างภาพใหญ่ทั้งหมดการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นจะเป็นภาพแบบนี้ คือระหว่างการปะผุกับฝ่ายรื้อโครงสร้าง มันจะทำให้การเมืองไปได้ไกลมากกว่าเดิม มากกว่าปี 2562 พูดถึงสภาพการเมืองปีนี้ ปิยบุตรมองว่าการเมืองในสถาบันการเมือง เช่น สภา รัฐบาล พรรคการเมือง จะเป็นปีที่ทุกฝ่ายทุกผู้เล่นมุ่งหน้าเข้าสู่การเลือกตั้ง ส่วนตัวคิดว่าบทบาทสถาบันทางการเมืองปี 64 ไม่ได้ตอบสนองข้อเรียกร้องของประชาชนจนทำให้สิ้นหวัง ในปี 2565 น่าจะเป็นเช่นนั้นอีก สภาที่เคยจะเป็นความหวังของประชาชน ก็จะคล้ายเมื่อปลายปีต่อเนื่องช่วงที่ผ่านมา นั่นคือองค์ประชุมไม่ครบ สภาจะกลายเป็นการเข้าเวรของบรรดาสสที่ต้องมากดบัตรลงมติ แต่เวลาดีเบตหรือถกเถียงเพื่อประชาชน หากกล้องถ่ายทอดสดแผ่นกล้องไปจะเห็นว่าห้องประชุมสภาโล่งในส่วนของรัฐบาลคงมีความคาดหวังว่าหลังจากกฎหมายลูกผ่านก็คงจะยังไม่ยุบสภา พยายามจะดันให้ไปถึงปีงบประมาณอีกรอบ เพื่อเอางบประมาณเหล่านั้นมาแสดงให้เป็นผลงาน เพื่อเป็นคะแนนเสียงในการเลือกตั้ง ดังนั้นผมจึงมีความคิดว่าสถาบันการเมืองทั้งหมดในระบบน่าจะไม่ได้ตอบสนองประชาชน ดังนั้นข้อเรียกร้องของประชาชนของการเมืองนอกสภาคือการชุมนุมในปี 2563 ถึง 2564 ที่มีข้อเรียกร้อง 3 ข้อ ก็จะไม่ได้รับการตอบสนองอะไรเลย ตรงกันข้ามกลับถูกจับกุมคุมขังมากขึ้นในปีนี้ปัญหาและข้อเรียกร้องจะไม่ได้มีอยู่แค่เรื่องทางการเมืองแล้ว จะมีข้อเรียกร้องทางเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องเพิ่มเติม ถ้าเราสังเกตดูปลายปีที่ผ่านมามีการชุมนุมหลายกลุ่มยิ่งขึ้น เฉพาะกลุ่มที่เขาไม่เห็นด้วยกับโครงการของรัฐที่ไปลงพื้นที่ของเขาและทำลายทรัพยากรตั้งแต่บางกลอยมาถึงจะนะดังนั้นทิศทางของการชุมนุมจะมีกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยเพิ่มมากขึ้นที่ไม่ได้มีข้อเรียกร้องหลักในทางการเมืองอย่างเดียว ในส่วนของข้อเรียกร้องทางการเมืองทั้ง3ผมคิดว่าผลพวงของการที่รัฐบาลใช้วิธีนิติสงครามคือเอากฎหมายกลไกเข้าไปจับกุมคุมขังประกอบกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญปีก่อนทุกอย่างจะบีบให้การชุมนุมในรูปแบบเดิมทำได้ยากขึ้นดังนั้นจึงเป็นภารกิจที่เยาวชนนิสิตนักศึกษาในนามคณะราษฎรต้องขบคิดกันมากขึ้นว่าจะผลักดันข้อเรียกร้องของตนเองไปต่ออย่างไรด้วยวิธีการใหม่ๆที่ไม่ใช่เพียงแค่การชุมนุมแบบเดิมเท่านั้นเพราะตอนนี้ข้อเรียกร้องนำเสนอออกไปค่อยๆหายไปจากพื้นที่สาธารณะแต่เขามาพูดเรื่องการปล่อยตัวผมคิดว่าภารกิจของเยาวชนนักศึกษาหรือประชาชนที่สนับสนุนในการสนับสนุนทั้ง3ข้อ ต้องช่วยกันคิดว่าจะเคลื่อนไหวต่ออย่างไรในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมเพื่อจะทำให้ข้อเสนอเหล่านี้ได้กลับมาสู่พื้นที่สาธารณะใหม่ที่กล่าวกันว่ารัฐเอาอยู่สำหรับเหตุการณ์บนท้องถนนนั้นในสายตาของปิยบุตรมองว่าแม้สามารถควบคุมได้และหลายคนมองว่ารัฐบาลมีความเข้มแข็งมากผมคิดว่าตรงกันข้ามเพราะรัฐเป็นอำนาจนิยมมากขึ้นเท่าไหร่อาจรู้สึกเขาแข็งแกร่งแต่จริงๆนั่นคือความอ่อนแอเพราะถ้าคุณแข็งแกร่งจริงไม่จำเป็นต้องใช้อำนาจมากขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องใช้กลไกทางกฎหมายไม่จำเป็นต้องใช้ศาลทหารและตำรวจมากแบบนี้แต่ในช่วง2ปีที่ผ่านมาเป็นการใช้กลไกบังคับทั้งสิ้นทำให้คนกลัวไม่แสดงออกแต่ถามว่าคุณสามารถเปลี่ยนความคิดจิตใจของคนจำนวนมากและเยาวชนคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ได้หรือไม่คำตอบคือไม่ที่ผ่านมาทั้ง2ปีรัฐไม่เคยเปลี่ยนใจเปลี่ยนความคิดประชาชนได้ทำได้เพียงตีกรอบไม่ให้เขาแสดงออกแต่เปลี่ยนความคิดไม่ได้การกดแบบนี้จะมีแต่แรงยิ่งขึ้นไปอีกที่บอกกันว่ารัฐเอาอยู่ผมว่าทำได้แค่เชิงกายภาพเท่านั้นแต่ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้ ปิยบุตรบอกอีกว่า ส่วนตัวผมเองรู้สึกเสียดายในฐานะที่ติดตามความคิดของฝ่ายอนุรักษ์นิยมไทยในประเทศไทยมาตลอด ให้พูดอย่างตรงไปตรงมา ตอนนี้ไม่มีปัญญาชน ไม่มีผู้นำทางความคิดของฝ่ายอนุรักษ์เหมือนสมัยก่อน ยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมที่สุด ไม่มีคนแบบหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชหรือพระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์คือพวกคุณไม่มีอินฟลูเอนเซอร์หรือผู้มีอิทธิพลทางความคิดที่สามารถสื่อสารได้ แล้วคนอยากฟังอย่างลื่นหู และพร้อมเชื่อ พร้อมยอมรับและเห็นด้วยกับความคิดของคุณ ทุกวันนี้เวลาที่คุณมีคนแบบที่เห็นที่เป็นอยู่ในฝ่ายอนุรักษ์นิยม ออกมาแสดงออก จนทำให้คนรุ่นใหม่เกิดคำถามว่า นี่พวกเขามาจากยุคสมัยไหน พอคุณเปลี่ยนความคิดคนรุ่นใหม่ไม่ได้ ก็เลยใช้วิธีส่งคนไปฟ้องคดี เต็มไปหมดทั้งประเทศ วิธีนี้ไม่มีทางเปลี่ยนความคิดคนได้ถ้าลองไปดูสงครามเกี่ยวกับการเปลี่ยนความคิดในอดีต ฝ่ายขวาหรืออนุรักษ์นิยม มีชั้นเชิงในการกล่อมเกลา สร้างระบบคิดกับคนได้เฉียบแหลม และแนบเนียนกว่าสมัยนี้ ตอนนี้ให้พูดตรงๆ คือเมื่อคุณหาคนแบบนั้นไม่ได้ คุณไม่มีทางไปเปลี่ยนใจใครได้หรอกด้วยวิธีการที่คุณกำลังทำอยู่ ผมคิดว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาปรับตัวไม่ทันกับโลก โลกหมุนไปเร็ว ความคิดคนมันไปเร็วด้วยการสื่อสารและโซเชียลมีเดีย การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเร็วกว่าเดิมหลายเท่า แต่ขณะเดียวกันคนที่ครองอำนาจรัฐพูดอย่างตรงไปตรงมา เริ่มต้นจากการยึดอำนาจ และมีคนบริหารแบบประยุทธ์ แล้วสืบทอดอำนาจต่อไปแบบนี้ คือรัฐบาลสไตล์นี้ไม่ใช่รัฐบาลที่สามารถประคับประคองประเทศในลักษณะที่มีความคิดหลากหลายได้ แต่เขามองภาพว่าต้องมีความคิดเป็นหนึ่งเดียว ใช้อำนาจกดหัวเข้าไว้ ซึ่งมันไม่เปิดพื้นที่ให้กับคนได้ ถ้าจะฝืนกระแสไม่ยอมปรับตัว ก็จะเหมือนกับนาฬิกาที่เข็มเดินไปเรื่อยๆ พอดึงเข็มกลับไปยังไง มันก็ต้องเดินหน้าใหม่อยู่ดี ไม่ว่าจะดึงกลับไปเท่าไหร่ ผมมองว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมต้องยอมรับข้อเท็จจริงตรงนี้ว่าสังคมมันเปลี่ยนไป โลกเปลี่ยนไป เด็กรุ่นใหม่ความคิดเปลี่ยน ต้องมองอย่างมีวิสัยทัศน์ว่าในเมื่อความคิดเปลี่ยนแปลงมันกำลังจะเกิด จะสามารถบริหารจัดการภายใต้กระแสความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบนี้ได้อย่างไร ตรงกันข้ามฝ่ายอนุรักษ์นิยมทุกวันนี้ อำนาจนิยมทุกวันนี้ยังคงคิดแต่รูปแบบเดิม ไม่พยายามทำความเข้าใจกับการเปลี่ยนแปลงเลย คิดแค่ว่าพวกนี้มันยุแยงตะแคงรั่ว มีคนอยู่เบื้องหลัง มีผู้บงการ การคิดแบบนี้ไม่มีทางแก้ปัญหาได้ แทนที่จะเข้าใจว่าสถานการณ์เปลี่ยน แล้วคุณจะปรับตัวอย่างไรให้อยู่กับการเปลี่ยนแปลงได้ คุณกลับเลือกใช้อีกวิธี คือกดมันลง แล้วดูว่ามันจะขึ้นมาได้อีกหรือไม่ ปิยบุตรให้ความเห็นอีกว่าประเทศไทยเราผ่านเหตุการณ์นี้มาแล้วหลายครั้งและสงสัยว่าทำไมอนุรักษ์นิยมถึงไม่ใช้โอกาสที่พวกเขายังอยู่ในอำนาจยังเป็นผู้มีอำนาจครองอำนาจอยู่สามารถที่จะประคับประคองเพื่อให้เท่าทันกับความเปลี่ยนแปลงได้แต่การเลือกกฎไว้อย่างเดียวพอกฎแบบนี้ยิ่งมีแรงต้านถึงวันหนึ่งเมื่อคุณคิดจะปฏิรูปปรับตัวอาจสายเกินไปแล้วก็ได้ ผมคิดว่ายังมีเวลาในช่วงเวลาแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะกลับมาทบทวนอย่ามองความคิดเยาวชนของชาติไปในทิศทางที่คิดว่าเขาคิดไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองถ้าพูดง่ายๆฝ่ายอนุรักษ์นิยมหลายคนมีอายุมากๆในเวลานี้ตอนตัวเองเป็นเยาวชนเป็นเด็กก็มีวิธีคิดเป็นแตกต่างของสังคมวันหนึ่งมีอีกรุ่นขึ้นมาต้องเข้าใจพวกเขาเป็นความคิดของยุคสมัยแล้วจะอยู่อย่างไรมันหนีกันไม่พ้นมันไม่มีป่าให้ออกแบบเมื่อก่อนมันไม่มีพคท.จะเข้าไปสังกัดยังไงก็ต้องอยู่ในสังคมแบบนี้ด้วยกันที่สำคัญเยาวชนหนุ่มสาวรุ่นนี้เป็นคนมีความสามารถหลายคนแต่พอพวกคุณไปมองเพียงแต่ในภาพการชุมนุมจริงๆความสามารถเด็กสมัยนี้มีเยอะมากเป็นทักษะอย่างคนรุ่นผมก็ตามไม่ทันคนคนหนึ่งทำได้หลายอย่างหลายภารกิจในตัวคนเดียวผมคิดว่าพวกเขามีความสามารถมากแต่แทนที่จะคิดในมุมแบบนี้กับเขาดันไปคิดว่าเป็นคนคิดไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองทั้งที่คนเหล่านี้สามารถช่วยเติมเต็มให้สังคมไทยไปได้ไกลกว่าเดิมพัฒนาได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำสิ่งที่ผมเป็นกังวลมากคือการอย่าทำให้ความขัดแย้งมันเลื่อนถลายจนกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างรุ่นระหว่างเจเนอเรชั่นมันไม่ใช่ความขัดแย้งของพรรคการเมืองและกลุ่มการเมืองแต่นี่คือความขัดแย้งในเชิงวิธีคิดของรุ่นและหลายคนก็อยู่ไม่ไกลจากตัวพวกท่านส่วนใหญ่ก็ลูกหลานท่านทั้งนั้นคนในครอบครัวบ้านของท่านเองหรือบางคนก็เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผมคิดว่าอนุรักษ์นิยมต้องปรับเรื่องนี้ต้องพยายามทำความเข้าใจกับวิธีคิดแบบใหม่ๆขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ